ท่านนายกรัฐมนตรีมุ่งพัฒนานโยบาย 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ยกระดับการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกกลุ่ม ด้วยการบริการเจาะเลือดผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน เพิ่มความสะดวกไม่ต้องเคลื่อนย้ายลดค่าเดินทางครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการเปิดเผยบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่มความมั่นใจในระบบประกันสุขภาพให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมสนับสนุนงานของรัฐบาลอย่างเต็มความสามารถเดินหน้าส่งเสริมโครงการ 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว พร้อมยกระดับการบริการร่วมกับคลินิกเทคนิคการแพทย์ให้เป็นหน่วยบริการนวัตกรรม บริการสาธารณสุขวิถีใหม่ ให้บริการตรวจแลบตามชุดสิทธิประโยชน์ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองอย่างครบวงจร ที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ใกล้บ้าน พร้อมบริการเจาะเลือดให้กับผู้ป่วยที่บ้านสำหรับผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งนี่จะช่วยเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษา ลดความแออัดในการเดินทางมายังโรงพยาบาล ทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสปสช.ให้บริการเจาะเลือดผู้ป่วยสิทธิ์ 30 บาท ที่มีภาวะติดบ้านติดเตียงด้วย โดยมีนักเทคนิคการแพทย์เข้าไปเจาะเลือดให้กับผู้ป่วยที่บ้าน ให้บริการตามชุดสิทธิประโยชน์ 24 รายการ ได้แก่การบริการตรวจเลือดสำหรับผู้ป่วยนอกรวม 22 รายการ เป็นบริการที่เสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรค 2 รายการ ปัจจุบันมีคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่สมัครลงทะเบียน ร่วมเป็นหน่วยบริการ โดยร่วมเป็นหน่วยบริการนวัตกรรมสาธารณสุขวิถีใหม่ เพื่อดูแลประชาชนประมาณ 90 แห่ง แล้วก็คาดว่าจะมีคลินิกเทคนิคการแพทย์แบบนี้สมัครเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆครับทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 หรือว่าทางไลน์ที่ @nhso แล้วก็ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ